สวัสดีค่ะ ส้มนัสราผู้สร้างสรรค์ความงามสรีระค่ะ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาพบกับทุกๆท่านนะคะ ในคลิปแรกนะคะ ของการที่เราจะมาแบ่งปันข้อมูล แล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะคะ ในเรื่องของการดูแลความงามและสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะความงามของสรีระ จริงๆเนี่ยเรื่องของรูปร่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยสนใจนะคะ แล้วก็ อยากจะหาข้อมูลนะคะในเรื่องของการที่จะทำให้รูปร่างตัวเองเนี่ยดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้หญิงจะมองข้ามนะคะ ทราบไหมคะคือเรื่องอะไร จากเท่าที่เห็นเลยเนี่ยนะก็คือ ผู้หญิงเนี่ยมักจะมองข้ามเรื่องของการเลือกชุดชั้นในที่เหมาะสมกับตัวเอง จริงๆชุดชั้นในไม่ใช่มีไว้แค่ปกปิดนะคะ ไม่ให้มันประเจิดประเจ้ออย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะช่วยในการที่จะชะลอความชราของรูปร่างนะคะ ถ้าเราเลือกชุดชั้นในที่เหมาะสมนะคะ รวมถึงสามารถที่จะปรับปรุงรูปร่างของเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้ ซึ่งเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องที่บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบ หรือบางท่านอาจจะทราบแล้วแล้วมองข้ามมันไปนะคะ ก็ส้มก็จะอาสานะคะมาเป็นคนที่จะช่วยถ่ายทอดข้อมูลหรือว่าส่งต่อข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะ ให้กับทุกๆท่าน ซึ่งต่อจากนี้ไปในคลิปต่อๆไปนะคะ เราก็จะได้ ทราบเรื่องราวนะคะของการที่เอ๊ะเราจะเลือกชุดชั้นในแบบไหนนะคะ เราควรจะเลือกบราแบบไหนที่เหมาะสมกับสรีระของเรานะคะ เราควรจะวัดตัวอย่างไรนะคะ ให้สามารถเลือกบราไซส์บราที่เข้ากับตัวเราได้นะคะ หรือ เรื่องราวต่างๆมากมายที่ทุกๆท่านสงสัยหรืออยากทราบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความงามและสุขภาพสามารถส่งข้อมูลมาได้นะคะส้มก็ยินดีที่จะตอบคำถามนะคะ ถ้าไม่ทราบก็จะหาข้อมูลนะคะ มาส่งต่อให้กับทุกท่าน แล้วพบกันนะคะในคลิปต่อไป